大错特错，不要来，不如我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？他说不要来，不如我的美。但要是你喜欢我，就快点大声说出来。大家好，สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับเพลงหมวยนี่คะเอาท่อนเพลงที่เขาร้องแบบเร็วๆมาให้ฟังที่เขาร้องเป็นภาษาจีนนะคะเมื่อกี้นี้ก็ร้องให้ฟังไปใช่ไหมคะแล้วจะพูดให้ฟังว่าแต่ละประโยคแบบช้าๆแล้วก็แปลว่าอะไร ตะกี้นี้ในเพลงเขาร้องตอนเร็วๆเนี่ยว่าต้าชั่วเธอชั่ว不要来ต้าชั่วเธอชั่วสะกดพินยินว่า D A เสียงสี่ต้าชั่ว C U O เสียงสี่ชั่วเธอ T E เสียงสี่เธอชั่ว C U O เสียงสี่ชั่ว不要来 B U เสียงสองหูเย่า Y A O เสียงสี่ไหล L A I เสียงสองไหลต้าชั่วเธอชั่ว不要来ก็แปลว่าถ้าผิดมากนักหนาเนี่ยผิดมากมายนักเนี่ยก็ไม่ต้องมาคำว่า不要来แปลว่าไม่ต้องมาหรือแปลว่าอย่ามาอืมต้าชั่วเธอชั่วคำว่าชั่วเนี่ยแปลว่าผิดต้าคือมากเลยใหญ่โตมโหฬารนี้นะเธอก็แบบพิเศษถ้าพอเรามาแปลรวมกันเนี่ยก็ผิดมากมายนักเนี่ยก็ไม่ต้องมาเงี้ยอืมต่อมาไปท่อนที่สองที่เขาร้องเขาบอกว่าอูหรูหัวเตอเหมยแต่เวลาเขาท้องเขาต้องร้องเร็วใช่ไหมก็ต้องบอกว่าอู้หรูหัวเตอเหมยใช่ไหมเวลาสะกดพินยินที่ถูกต้องก็ต้องพูดว่า W U เสียงสาม R U เสียงสามอูหรูหัวเตอเหมย W O เสียงสามหัวเตอ D E ไม่มีเสียงเหมย M E I เสียงสามเหมยอูหรูหัวเตอเหมยอูหรูแปลว่าดูถูกหัวเตอเหมยความสวยของฉันคำว่าเหมยคือสวยหัวเตอคือของฉันอูหรูหัวเตอเหมยอูหรูหัวเตอเหมยดูถูกความสวยของฉัน我不是你的 style สะกดพิมพ์ด้วย W O เสียงสามหัว不是 B U เสียงสอง H H I เสียงสี่我不是ฉันไม่ใช่你的 N I เสียงสาม你的 D E ไม่มีเสียง style ก็ใช้ภาษาอังกฤษตรงตัวเลย style ก็แปลว่าฉันไม่ใช่สไตล์ของเธอ为何天天缠着我为何天天缠着我สะกดพิมพ์ว่า为何คือ W E I เสียงสี่ H E เสียงสอง为何แปลว่าทำไมเทียนเทียน T I A N เสียงหนึ่ง T I A N เสียงหนึ่งก็แปลว่าทุกวันเทียนเทียนแปลว่าทุกวันฉัน C H A N เสียงสองฉันยุ่งวุ่นวาย เจว Z H E ไม่มีเสียงเจว W O เสียงสามวแปลรวมกันก็คือ แล้วมายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันทุกวันเลย为何天天缠着我特错不要来 T E เสียงสี่ C U O เสียงสี่特错不要来 B U เสียงสอง Y A O เสียงสี่ L A I เสียงสอง特错不要来ถ้าผิดมากก็อย่ามา特错ผิดมากก็อย่ามา不要来อย่ามา不如我的美 W U เสียงสาม R U เสียงสาม不如我的美 W O เสียงสาม我的美 D E ไม่มีเสียงอ่านว่าเตเหมย M E I เสียงสามเหมยก็คือดูถูกความสวยของฉัน但要是你喜欢我 D A N เสียงสี่ตั้น要是 Y A O เสียงสี่ H H I เสียงสี่ตั้นแปลว่าแต่要是แปลว่าถ้าหากหนี N I เสียงสามหนี喜欢 X I เสียงสาม H U A N เสียงหนึ่ง喜欢แปลว่าชอบ我 W O เสียงสาม我ฉัน但要是你喜欢我แต่ถ้าเธอชอบฉัน就快点大声说出来就快点大声说出来 J I U เสียงสี่อ่านว่าจิ้ว快点 K U A I เสียงสี่อ่าน D I A N เสียงสาม快点大声 D A เสียงสี่ H H E N G เสียงหนึ่ง大声说出来 S H U O เสียงหนึ่ง说出来 C H U เสียงหนึ่งชูไหล L A I เสียงสองไหล就快点大声说出来ก็คือก็รีบๆพูดออกมาเสียงดังๆโอเคค่ะก็จบกับเพลงหมวยนี่คะแบบท่อนเพลงเร็วของในเพลงหมวยนี่คะแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย